สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโออีกแล้วนะคะ <laughs> หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ ช่องบ้านทุ่งสตูดิโอเราก็เน้นถ่ายทอดวิถีชีวิตของ ชนบทเรานะคะ ทั้งเรื่องของการดำรงชีวิต การเลี้ยงสัตว์นะคะ อาชีพปศุสัตว์เกษตรกร พวกนี้นะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำความรู้จักอ่าซื้อวัว หรือว่าเลือก วัวยังไงนะคะ เลือกวัวยังไงให้ซื้อมาปุ๊บสามารถผสม หรือว่าวัวเป็นสัดทันทีเลยนะคะ หลักการง่ายๆเลยนะคะคอกของโบนี่แหละ โบจะนิยมซื้อวัว นะคะ แม่พันธุ์วัวที่เขาเรียกว่าอะไรอะวัวแม่แยกลูกอะค่ะ ก็คือวัวที่เขามีลูก อ่า แล้วก็ แยกลูกออกมา เราก็จะไปซื้อแม่พันธุ์พวกนี้มานะคะ แล้วก็เลือก ตัวที่เหมาะสมกับเรา เหมาะสมในที่นี้คือหนึ่งเหมาะสมกับเงินในกระเป๋าตังเรานั่นเองนะคะ มีเงินมากไหมวัวที่โบคัดเข้ามาภายในคอกหรือว่าคัดมาเลี้ยงนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบปลายๆ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ราคาประมาณนี้นะคะ ซื้อมา เมื่อเดือนที่แล้วซื้อมา หนึ่งตัว เดือนก่อนซื้อมาทั้งหมดสามตัวนะคะ ซื้อแม่แยกลูกมาทั้งหมดเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวจะพามาแนะนำ ทำไมแม่แยกลูกนะคะ ถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัดเร็วนะคะ เอาง่ายๆค่ะ ตอนที่แม่วัวเขามีลูกอะค่ะ ลูกวัวก็จะกินนมใช่ไหมคะ ลูกวัวก็จะกินนมตลอดเวลาเลย แม่วัวก็จะผอมนะคะ พอแม่วัวผอมเนี่ยก็จะส่งผลให้แม่วัวเป็นสัดช้านั่นเองนะคะ พอเราแยกลูกเขาออกอะค่ะ พูดง่ายๆคือเวลาเราไปซื้ออะเราก็เลือกเอาเฉพาะแม่นะคะ เลือกเอาเฉพาะแม่แล้วก็แยกแม่มา เราก็ซื้อมาเลี้ยง อย่างตัวเนี้ยค่ะ ซื้อมา ซื้อมาทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ตอนนี้ค่อยๆพัฒนาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ วัวบัวไม่ใหญ่ ตอนนี้ตอนซื้อมาราคา ยี่สิบแปด คะแนนนะคะ ยี่สิบแปด คะแนน ก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน นะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อมา แม่ดำนะคะ ชื่อจริงชื่อว่าข้ามคูณ ชื่อเล่นชื่อว่าอีดำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ซื้อมาสิบวันเป็นสัดค่ะท่านผู้ชม เป็นสัดนะคะ เป็นสัดตั้งแต่สิบวันแรกเราก็ทำการผสมเทียมทันทีนะคะ ผสมเทียมทันที เอ่ อ ทับอะไรอ่ะท่านผู้ชม ทับเจ้าปีศาจแดงนะคะราคาทับก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทที่จริงถ้าเราแบบผสมแบบไม่รับประกันก็จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนั่นเองแต่อันนี้โบกับแม่ก็รับประกันนะคะรับประกันก็คือถ้าสมมุติว่าวัวมันทับไม่ติดอะค่ะ เป็นสัดซ้ำรอบสองรอบสามเขาก็จะทำการผสมให้ฟรีทันทีอันนี้ก็คือทับแบบประกันนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เออเวลาเราซื้อเราก็เลือกลักษณะวัวที่ชอบนะคะ ตัวนี้ที่จริงมันมีลูกน่าจะประมาณ สามลูกสี่ลูกได้นะคะตัวแม่ดำตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะตัวนี้ราคายี่สิบแปดนะคะท่านผู้ชมซื้อมาสิบวันเป็นสัดเลยนะคะตัวนี้เขาก็ติดโบ๊ทค่ะ เรียกว่าเครื่องดำนะคะ อ่าภาษาวัวเขาเรียกว่าเครื่องดำค่ะท่านผู้ชม ตอนซื้อมา ท้องว่างคำว่าท้องว่างก็คือวัวไม่ท้องนั่นเองนะคะแม่แยกลูกเครื่องดำเครื่องดำคือติดโบ๊ทนะคะภาษาเลี้ยงวัวเรา ดีๆนี่แหละอ่ะอันนี้ซื้อมาสิบวันนะคะเป็นสัดท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผสมเทียมเป็นที่เรียบร้อยผ่านไปสองรอบแล้วนะคะคาดว่าน่าจะ ติดแล้วคาดว่าน่าจะตั้งท้องแล้วประมาณเดือนครึ่งนะคะอ่ะต่อมา แม่ขาวข้างในตัวนี้ค่ะ แม่ขาวตัวนี้เนี่ยลักษณะภาษาวัว ภาษาเลี้ยงวัวเอิญว่าโพนใหญ่แห้งนะคะ โครงสร้างเขาไม่ค่อยโตนะคะที่เราซื้อมาเพราะว่าอ่าเขาน่าจะมีลูกประมาณหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ เขาอ่าหัวนะคะด้านหัวด้านหน้าแล้วก็หลังของเขาสีแดงคาดว่า คาดว่าผสม พ่อพันธุ์ที่เป็นสีแดงอะค่ะลูกก็น่าจะจะสีแดงนะคะตัวนี้ แล้วก็ลักษณะ โพนเขาใหญ่ค่ะ <laughs> ช่วงลำตัวเนี่ยค่ะช่วงลำตัวตรงนี้คือค่อนข้างใหญ่นะคะแต่โครงสร้างเขาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ขาเขาก็สั้นนิดเดียวนะคะเนี่ยค่ะตอนนี้ราคายี่สิบแปดเหมือนกันค่ะยี่สิบแปดตอนนี้เป็นสัดแล้วนะคะตัวนี้ซื้อมาพร้อมกันกับแม่ดำเนี่ยค่ะซื้อมาพร้อมกันกับเจ้าตัวนี้ค่ะตัวนี้สิบวันเป็นสัดเลยตัวนี้เลี้ยงมาประมาณเดือนหนึ่งเดือนต้นๆนะคะเดือนหนึ่งกับอีกประมาณสิบวันนี่แหละเป็นสัดนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นสัดแล้วอันนี้ผสมแล้วนะคะผสมปีศาจแดงเหมือนกัน คอกนี้นิยมปีศาจแดงนะคะเพราะว่าลูกของเจ้าปีศาจแดงน้องปีใหม่วัวลูกคอกอะค่ะสวยมากเลยติดใจปีศาจแดงนะคะคอกนี้ก็เลยรับ ผสมเทียมเจ้าปีศาจแดงอย่างเดียวเลยเนี่ยค่ะ อันนี้ก็กำลังกินหญ้านะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ติดโบ๊ทเครื่องดำเล็กน้อยนะคะ เครื่องเครื่องเครื่องดำเล็กน้อยคำว่าเครื่องดำก็คือติดโบ๊ทแต่ติดไม่เยอะนะคะ ขอบตาดำแล้วก็มีกำไลขาด้านล่างนะคะ ข้อเข่ามันก็ข้อเข่าข้อขาก็ไม่ดำหรอกค่ะตัวนี้ นะคะ แต่หนังหนากับหนังหนากับ อะไรอะสะดือลึง นะว่าน้ำไต้เออ ภาษาเรียกว่าเขาเอิ้นว่าน้ำไต้น้ำไต้เขางามเนาะค่ะ ตัวนี้ แต่ว่า ตัวน้อยนิดเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือซื้อมารอบแรก ซื้อมาครั้งแรกสามตัว สามตัวนะคะ แล้วก็มีนู่น เจ้าเล่นะคะ เจ้าเล่ตัวนู้นก็ตัวนั้นก็ซื้อมายี่สิบแปดเหมือนกัน แต่ตอนนั้นวัวสาวนะคะ ยังยังไม่เป็นสัดเลย อันนี้คือข้อเสียของการซื้อวัวสาวนะคะ ท่านผู้ชมคือเป็นสัดช้ามาก ถ้าซื้อประเภทแม่แยกลูกมาเนี่ยค่ะ เหมือนเจ้าสองตัวเนี้ยแป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวได้ผสมเลย เดือนสองเดือนนะคะ ลูกเข้าท้องอ้วนนะคะ เลี้ยงไป เลี้ยงไปเก้าเดือนสิบเดือนก็คลอดออกมาเป็นวัวตัวใหม่นะคะ นี่ตอนนี้เพิ่งเข้าคอกมาค่ะท่านผู้ชม แม่ขาวตัวนี้นะคะ ซื้อมา ตัวนี้ซื้อมายี่สิบเก้า ซื้อมาแพงกว่าสามตัวฝั่งนู้นนะคะ ตัวนี้ก็แม่แยกลูกเหมือนกันค่ะ ติดโบ๊ทเล็กน้อยนะคะ ท่านผู้ชม โบ๊ทไม่เยอะ มีตา มีกำไลขานะคะ ตัวนี้ติดโบ๊ทมาเล็กน้อย อ่า ตัวนี้รู้สึกว่าจะมียางติดที่อวัยวะเพศแล้วนะคะ น่า น่าจะอีกไม่นานก็น่าจะเป็นสัดนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ซื้อมาแป๊บเดียวนะคะ วัว วัวแม่แยกลูกเนี่ยค่ะ จะเป็นสัดเร็วนะคะ ถ้าใครที่แบบกำลังหาวัวเลี้ยงไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นแบบไหนนะคะ ก็ ลองเลือกซื้อประเภทแม่วัว แยกลูกวัวออกนะคะ แล้วก็เลือกวัวที่มีลักษณะดี ราคาก็พอไปวัดไปวาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่แพงมากนะคะ มือใหม่หัดเลี้ยง อ่า วัวก็จะเป็นสัดเร็วนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ตอนนี้ยี่สิบเก้านะคะ นี่ กินเก่ง กินเก่งกันทุกตัวนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้น อืม เสียงเคี้ยวนะคะ อร่อยมาก เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นสัดนะคะ ตอนนี้เจ้าปีใหม่ วัวลูกคอกค่ะ ตัวนี้ วัวลูกคอก ยัง ยังเป็นวัวสาวอยู่นะคะ ยังไม่เป็นสัดค่ะ แต่ว่าช่วงประมาณสิบวันก่อนเนี่ยค่ะ คาดว่าเขาน่าจะเป็นสัดแล้ว แต่ว่า วัวสาวเป็นสัดครั้งแรกเขาจะไม่ค่อยนิยมผสมเลยอะค่ะ เราก็เลยเดี๋ยวรอให้เขาเป็นสัดสักรอบสองก่อน เราถึงจะผสมนะคะ ก็นับรอบไปประมาณยี่สิบวัน ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง วันประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นสัดอีกรอบนึงเราก็จะผสม ตัวนี้ลูกสาวของเจ้าปีศาจแดงนะคะ ลูกสาวของเจ้าปีศาจแดง เครื่องโบ๊ทครบเครื่องค่ะท่านผู้ชม โบ๊ทขอบตาขอบหู ข้อเข่ากำไลอวัยวะเพศ โบ๊ทครบเครื่องนะคะ ตัวนี้ น้องปีใหม่แดงๆฉ่ำๆไปเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ เฮ้ย สวัสดีจ้า อร่อยมาก <laughs> เคี้ยวหญ้าอยู่นะคะ เนี่ย ซื้อมาค่ะ มือใหม่หัดเลี้ยงก็ราคาประมาณนี้นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง แม่แยกลูกมานะคะ แล้วก็เลือกพ่อพันธุ์สวยๆผสม อันนี้ชาโลเล่นะคะ ซื้อมา ยี่สิบเก้า เหมือนกัน อันนี้ก็ เครื่องดำครบเครื่องนะคะ เครื่องดำครบเครื่องเลย ขอบตาขอบหูข้อเข่า กำไลขา อวัยวะเพศดำหมดนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเอ่อ เรียกว่าเล่มั่นนะคะ ภาษาวัว เล่มั่นก็คือวัวผสมระหว่างชาโลเล่กับบรามันนะคะ ตัวนี้ค่ะ อ่า โครงสร้างเขาก็ค่อนข้างใหญ่ดี แต่ว่าผอมนะคะ ยังไม่อ้วนค่ะ เพราะว่าเอาเอามาเลี้ยงได้ประมาณเดือนนึงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แขนขาใหญ่ ยี่สิบแปด เช่นเดียวกันนะคะ แต่ยังไม่เป็นสัดค่ะ เป็นสัดช้านะคะ พวกวัวสาว ถ้าท่านผู้ชมคนไหนนะคะกำลัง ศึกษาวิธีการเลี้ยงนะคะ ก็ อยากแนะนำให้เลี้ยงวัวประเภทแม่แยกลูกดูนะคะ เลือกแม่พันธุ์ที่มีลักษณะสวย เช่นมีลักษณะโบ๊ทครบเครื่องอย่างเงี้ยค่ะ จะให้ลูกค่อนข้างที่จะสวยนะคะ ก็เลือกมาดู ราคา ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง วัวโครงต้องราคาประมาณนี้นะคะ ท่านผู้ชมอย่าเกินนี้นะ ถ้าเกินนี้ท่านผู้ชมจะซื้อวัวค่อนข้างแพง นะจ๊ะ อะไรเจ๊ควร เออ แม่บอกว่าถ้าตัวใหญ่จริงๆก็แพงก็ซื้อเธออะไรประมาณนี้ แต่ที่จริงไม่ไม่หรอกท่านผู้ชม เคยเห็นโครงใหญ่จริงๆประมาณ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ ก็มีนะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะดีๆ ไม่ต้องไปซื้อวัวอ้วนนะคะ ซื้อวัวผอมนี่แหละ ซื้อลักษณะวัวโครงวัวซากอย่างเงี้ยค่ะ มาเลี้ยงให้มันอ้วนแป๊บเดียวก็เป็นสัดแล้วนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ บ้านทุ่งสตูดิโอก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ยังไงถ้ามีเคล็ดลับเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ก็จะลงให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆ ยายควรบอกว่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ้านทุ่งสตูดิโอด้วยนะคะ เจ๊ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะ
<laughs>